สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงของผู้ที่เกิดปีนักษัตรปีมะแมนะครับดวงในไตรมาสที่3ของปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับ ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนมากเป็นพิเศษนะครับก็ต้องขออภัยด้วยขณะบันทึกคลิปนี้ก็มีฝนตกนะครับแล้วก็มีทีท่าว่าจะตกทั้งวันทั้งคืนด้วยนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับและขอให้ทุกๆท่านนั้นมีพลังกายพลังใจที่สดชื่นแจ่มใสมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองในหน้าที่ธุรกิจการงานของท่านนะครับและก็ก้าวไปด้วยความสุขกายสบายใจที่ดีนะครับมาดูกันนะครับว่าชาวปีมะแมนะครับ ในไตรมาสที่3ของปีนี้นะครับก็คือเดือน กรกฎาคมสิงหาคมและก็กันยายนนะครับใน3เดือนนี้ชาวปี นักษัตรปีมะแมนะครับจะดวงไปเกิดในทิศทางใดบ้างนะครับก็มาดู ในว่าไพ่จะให้คำตอบอะไรบ้างกับชาวปีมะแมนะครับ ไพ่ใบแรกน่าจะมีอะไรที่เข้ามาไม่ค่อยดีให้กับชาว ปีมะแมในเรื่องของกระทบจิตใจในช่วงนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเพียงแค่ไพ่ใบแรกก่อนเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับที่อาจจะ อะไรที่มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงนะครับ Queen of Pentacles นะครับ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ The World นะครับ แล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้า แล้วก็ Two of Swords สองดาบนะครับ แล้วก็ Ten of Wands 10ไม้เท้า แล้วก็ Five of Wands 5ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะครับ แล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วย แล้วก็ Two of Cups 2ถ้วยนะครับ แล้วก็ Five of Swords 5ดาบนะครับ Five of Swords 5ดาบ แล้วก็ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ ชาวปีมะแมในไตรมาสที่3นี้นะครับ น่าจะ บ่งบอกว่า ก่อหันไปในทิศทางนี้นะครับไฟใบแรกของ3ดาบที่ขึ้นมาเป็นตัวตนของ ชาวปีมะแม่นะครับน่าจะบ่งบอกว่าที่ผ่านมาใน3เดือนที่ผ่านมานะครับในไตรมาสที่2นั้น อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้ ชาวปีมะแม่นั้นเจอกับสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากใจนะครับที่อาจจะส่งผลถึง ด้านลบทางจิตใจที่มีเข้ามานะครับใน เชิงการงานในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของความรักที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงที่ผ่านมานะครับไตรมาสที่ผ่านมานะครับช่วง3เดือนที่ผ่านมา ก็จะทำให้ชาว ปีมะแม่อาจจะมีเจอกับสถานการณ์ยุ่งยากที่มีอะไรที่มัน ยุ่งยากลำบากใจนะครับที่ผ่านมา และก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับสิ่งยุ่งยากเหล่านั้นใน3เดือนที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ของเรียกว่าเป็นสงครามทางด้านการค้าก็ได้สงครามด้านการเงินด้านการงานที่มีเข้ามานะครับก็จะมียุติลงนะครับก็ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการ ที่จะเคลียร์กับ ปัญหาต่างๆเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูหลังจากสงครามจบสิ้นนะครับก็จะมีการ พัฒนาในเรื่องของการงานการเงินที่มีเข้ามานะครับมีหุ้นส่วนที่ดีมีเพศตรงข้ามหรือคู่รักคู่ครอง นั้นก็เป็นแรงสนับสนุนที่ดีเข้ามาส่งเสริมนะครับให้ ทิศทางของการงานหรือการทำธุรกิจใดๆนั้นก็จะมีการเริ่มต้นลงทุนอะไรขึ้นนะครับมองพิจารณาในหนทาง ที่จะสร้างรายได้รายรับให้มีเข้ามาที่จะสร้างดอกออกผลให้เกิดขึ้นเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับก็เรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ในสังคม รอบข้างหรือเพื่อนฝูงก็เป็นที่ ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีสนับสนุนเกื้อหนุนให้เกิดผลดีๆให้กับชาวปีมะแม่ในไตรมาสนี้นะครับก็เรียกว่า โลกทั้งโลกทั้งใบนี้ก็เป็นเจ้าของปีมะแม่นะครับที่จะมีการทำอะไรขึ้นมาให้เกิดก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับได้รับแรงสนับสนุนจาก สังคมนะครับไม่ว่าจะเป็น หุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามหรือคนรักคู่ครองก็สนับสนุนส่งเสริมนะครับแล้วก็สังคมก็ให้การเกื้อหนุนไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่า ในระดับสังคมนั้นไม่ใช่แค่ในรอบข้างนะครับแต่ก็มีระดับกว้างขวางนะครับที่อาจจะกว้างไปถึง ระดับประเทศนะครับที่ส่งเสริมให้การงานหรือธุรกิจของชาวปีมะแม่นั้นได้มีการเติบโตนะครับ ในภพของลูกน้องบุตรบริวารก็เป็นทิศทางที่ดีที่สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็น หลักเป็นแหล่งเป็นความยึดมั่นด้วยความมั่นคงที่ดีที่ทำให้ธุรกิจการงานนั้นเติบโตนะครับบางคนก็จะมีการ เปิดกิจการหรือธุรกิจขึ้นในครอบครัวหรือมีการทำกิจกรรม กิจการที่ร่วมกับคนในครอบครัวนะครับก็เป็นธุรกิจเล็กๆก็ได้ที่มีขึ้นร่วมกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ได้รับแรง ความเอาใจใส่ศรัทธาที่ดีนะครับแรงสนับสนุนที่มีการ เข้ามาดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษในช่วง ไตรมาสนี้นะครับหรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่หรือจะเป็นญาติพี่น้องนะครับก็มอบความรักที่ดีเข้ามาช่วยส่งเสริมให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ หรือถ้าเป็นรถเป็นบ้านก็จะเป็นสิ่งที่ดีช่วยสนับสนุน ให้ ธุรกิจการงานของชาวปีมะแม่นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ หรือจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่ ในเรื่องให้บริการต่างๆที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับธุรกิจบ้านเช่าธุรกิจอพาร์ตเมนต์ ธุรกิจรีสอร์ทที่พักตากอากาศ อะไรตัวเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ชาว ปีมะแม่ได้ ขยับขยายลงทุนที่ดีนะครับถ้าเป็น ที่พักตากอากาศที่เป็นรีสอร์ทหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่พักผ่อนหย่อนใจให้บริการต่างๆ ก็เป็นที่รู้จักของระดับ คนต่างชาติก็มาใช้บริการก็ทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีก็มีความเติบโตต่อไปนะครับไม่ได้เป็นธุรกิจที่วงแคบๆนะครับว่าคนต่างชาติก็เข้ามาใช้บริการ ในธุรกิจของท่านนะครับหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์ที่มีเข้ามาให้กับชาว ปีมะแม่ได้ดำเนินการในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็จะมีการเติบโต กว้างขวางที่ดีนะครับมีการลงทุน และก็การทำธุรกิจการงานก็ได้รับพี่เลี้ยงผู้สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รอบรู้ที่มีมากด้วยประสบการณ์ผู้ที่มองถึงปัญหาได้ดีนะครับจะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้กับชาวปีมะแม่นะครับก็ทำให้การงานหรือธุรกิจของชาวปีมะแม่นั้นได้รับ การพัฒนานะครับจากที่เคยผ่านมาที่3 เดือนที่ผ่านมาเจอสภาพที่ไม่ค่อยดี ก็จะได้รับการฟื้นฟูไปสู่ที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าการงานก็จะเข้ามาเยอะนะครับเรียกว่าบางคนบางวัน อ่านงานก็อาจจะทำไม่ทันกับเวลาก็ได้นะครับหรือบางทีถ้าเป็นรูปแบบบริษัท ต่างๆที่มีการผลิตสินค้าหรือผลิตอะไรที่เป็นการออกสู่ตลาดนะครับก็บางทีอาจจะมีการเร่งรีบในการที่ขยับขยายในเรื่องของเวลาการผลิตให้มากขึ้น นะครับหลังจากที่มันซบเซามา3 เดือนแล้วนะครับ ธุรกิจออนไลน์ที่เข้ามา ก็เป็นเติบโตได้ด้วยดีนะครับที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เงินหมุนเวียนเข้ามาในแบบวันต่อวันนะครับอย่างรวดเร็วไม่ต้องเป็น รายได้รายรับที่เป็นเงินเดือนที่จะมีเข้ามาหรือรอระยะเวลาที่จะต้องได้รับเงินนะครับธุรกิจออนไลน์ที่สร้างค่าเม็ดเงินให้หมุนเวียน รวดเร็ว ที่เข้ามาก็เป็นเติบโตที่ดีนะครับก็ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นเชิงธุรกิจของ ออนไลน์ที่มีเข้ามาขึ้นในภพของ สุภะนะครับซึ่งเป็นภพของการเจริญเติบโต เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับที่จะเกิดขึ้นก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์สื่อสารต่างๆนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีทำให้ชาวปีมะแมได้รับในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็เติบโตได้ด้วยดีนะครับคนที่มีการทำงานที่มากกว่า1คนนะครับก็มีการทำกันด้วย ความรักความสามัคคีเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้การงานนั้นได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจที่ดีนะครับก็ส่งผลให้ ธุรกิจการงานมีความมั่นคงมีความเติบโตนะครับ ไม่ว่าเป็นธุรกิจหรือการงานประจำของแต่ละคนนะครับก็จะมีการเติบโตยิ่งขึ้นนะครับมีพี่เลี้ยงที่ดีมีผู้ช่วยสนับสนุนที่ดีนะครับและก็มีแหล่งเงินทุนที่เข้ามาก็เป็นที่ดีด้วยนะครับแหล่งเงินทุนที่ เป็น เงิน ก้อนหลักๆซึ่งไม่อาจจะไม่ได้เป็นเงินที่ไปต้องกู้หนี้ยืมสินในลักษณะสินเชื่อนะครับแต่เป็นเงินที่อาจจะมี ได้เข้ามา อาจจะแรงสนับสนุนจากเครือญาติก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาส่งเสริมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับหรือเป็นธุรกิจที่บางทีก็ไม่ได้ใช้เงินทุนอะไรมากมายนะครับแต่เป็นธุรกิจออนไลน์ ที่มีเข้ามานะครับก็อาจจะเป็นทุนไม่ได้มากมายอะไรมากนักในการทำธุรกิจทางออนไลน์นะครับบางที ทำให้การหมุนเวียนเงินเข้ามาในช่วงแรกๆที่ใช้เงินทุนไม่เยอะและก็สามารถเติบโตได้ด้วยดีนะครับยิ่งนานวันยิ่ง เวลาผ่านไปก็ยิ่งขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับมีผลกำไรเข้ามาที่ดีเกิดความสำเร็จที่ดีเข้ามาก็ยิ่งมีเงินเพิ่มมากขึ้น นะครับก็ทำให้มีเงินเข้ามา ทำให้มีความมั่นคงขึ้นนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่สร้างความมั่นคงที่ดีถ้าเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกับคนครอบครัวก็มีความมั่นคงนะครับที่มีการร่วมแรงร่วมใจเอาใจใส่กันดูแลซึ่งกันและกันที่ดีทำให้ธุรกิจในครอบครัวหรือธุรกิจที่หุ้นส่วน สำหรับในเครือญาตินะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมีความเติบโตก็เรียกว่า พลิกสถานการณ์จากความเจ็บปวดที่3เดือนก่อนที่ผ่านมานะครับ ก็พลิกสถานการณ์ไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สู่ความสำเร็จนะครับสามารถบริหารจัดการทั้งความรู้ความสามารถของตัวเองที่สามารถเคลียร์ได้ในทุกรูปแบบนะครับให้สำเร็จได้ด้วยดีแล้วก็มีผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงผู้ช่วยเข้ามาช่วยเกื้อหนุนสนับสนุนด้วยก็ทำให้ทิศทางของการงานและก็ธุรกิจต่างๆของ ชาวปีมะแมในไตรมาสนี้นะครับก็ได้รับความเติบโตนะครับพลิกจาก สถานการณ์ของ ใน เดือน3เดือนที่ผ่านมานะครับก็จะแตกต่างออกไปนะครับ จาก3เดือนที่ผ่านมาถ้ามันแย่นะครับก็3เดือนนี้ก็จะมีการฟื้นฟูแล้วก็ พลิกสถานการณ์ ให้เป็นสู่ความงานที่มีงานเยอะงานเติบโตมากยิ่งขึ้นที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของทางโชคลาภนั้น ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะส่งเสริมให้กับ ชาวปีมะแมในช่วงไตรมาสนี้นะครับ ถ้ามีโชคลาภก็น่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับที่ต้องใช้ หยาดเหงื่อแรงงาน ในภพของลาภะนะครับก็ต้องใช้ พลังกายพลังใจของตัวเองเป็นหลักในการทำงานลุยงานที่มีเยอะนะครับในการที่จะสร้างให้มีรายได้ก็เรียกว่าเป็นโชคลาภของการใช้กำลังใช้พลังที่เรามีอยู่นะครับ ที่จะสร้างให้เกิดรายได้มีรายรับเข้ามาตามที่คาดหมายนะครับแต่ส่วนที่จะไปหวังแบบโชคลาภฟลุกๆนั้นก็น่าจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับหรือไม่มีเลยก็ได้อันนี้ก็ ชาวปีมะแมก็อาจจะต้อง ไม่ไปใส่ใจตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับก็หันมา พลิกสถานการณ์การงานที่เคยไม่ดีที่3เดือนที่ผ่านมาให้ไปสู่ความเติบโตในเรื่องของการงานที่จะสร้างความมั่นคงและก็ให้เกิด ค่าเงินที่เกิดขึ้นมาให้เป็นไปในทิศทางที่ดีกว่านะครับในภพของอรินั้น นะครับ บางทีถ้ามีอะไรที่คิดว่าก็มาเป็นปัญหาในช่วงไตรมาสนี้นะครับ บางทีท่านคิดว่า เป็นศัตรูที่มีเข้ามา ก็สามารถทำให้ท่านคลี่คลายก็มีบางสิ่งที่เข้ามาเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงนะครับที่อยู่ๆก็มาแก้ไขสถานการณ์ให้ ปานกับปรปักษ์หรือศัตรูเหล่านั้นได้ด้วยดีนะครับก็เรียกว่าคลี่คลาย ใน ช่วงเวลาที่เฉียดฉิวก็ว่าได้นะครับบางทีท่านคิดว่าอาจจะเป็นศัตรูที่ไม่สามารถ แก้ไขได้แต่ก็สามารถจัดการผ่านไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาจำเป็น ที่ถึงจุด ที่จะเปลี่ยนเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ชาวปีมะแมนั้น การงานก็เติบโตนะครับในช่วงไตรมาสนี้ และก็การเงินก็จะมีเข้ามานะครับและก็ ในเรื่องของการเงินนั้น ก็พึงพอใจที่ดีนะครับกับทิศทางทางการเงินไม่ได้พยายามเดือดร้อนให้เป็นหนี้เป็นสินในเรื่องของการเงินแม้ว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีสถานการณ์ของการ มีเงิน มากมายนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการได้เงินมาก็มาหมุนนะครับในการที่จะใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจของท่านเขาก็อาจจะทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บอย่างไตรมาสนี้ก็ยังไม่ มีเงินหรือทรัพย์สินที่จะเพิ่มขึ้นเป็นส่วนที่จะเก็บนะครับก็อาจจะ ต้องพยายามต่อไป นะครับในการที่จะใช้เงินที่ได้กำไรมาหรือเงินที่ได้รับผลประโยชน์มาก็มาหมุนเวียนอยู่ในการทำธุรกิจหรือหน้าที่การงานต่อไปนะครับและก็มีใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นะครับก็จะเรียกว่า หมุนเงินไปก่อนในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็ยังไม่ใช่เป้าหมายที่จะเก็บเงินให้มีเงินทองมากขึ้นหรือมีทรัพย์สินมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงไตรมาสนี้นะครับของ เจ้าปีมะแมนะครับความรักความสัมพันธ์นั้น ถ้าหากว่าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มันไม่ดีสำหรับเจ้าปีมะแมนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะมีการดูแลเอาใจใส่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นนะครับที่จะส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงไตรมาสนี้ มีอะไรที่ ไม่เคยเกิดไม่เคยเป็นไม่เคยได้รับนะครับก็จะมีเข้ามาพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักในช่วงไตรมาสนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าว่าที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับมีการมองถึงคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้เกิดความอบอุ่นเกิดความรู้สึกที่ดีนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นก็จะมีการยุติลงนะครับก็เรียกว่า สงบศึกของ สงครามของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการหันมาดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันที่ดีนะครับก็ให้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความอบอุ่นมีความมั่นคงในครอบครัว ในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักที่จะดำเนินต่อไปในช่วงไตรมาสนี้นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีแม้จะ มีความสุขความเติบโตก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างไรก็ต้องมีบ้างนะครับในความรักความสัมพันธ์ในแต่ละวัน ในช่วงระยะเวลาหลายๆเดือนก็ย่อมมีการกระทบกระทั่งกันบ้างอันนี้ก็เป็นแก้อาจจะเป็นแก้ความคิดที่แตกต่างกัน ที่อาจจะมีเข้ามาที่ทำให้ คู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็มีบ้างในเรื่องของปากเสียงที่มีเข้ามาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มัน รู้สึกไม่ดีก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรที่พูดกันไม่ค่อยลงรอยก็พยายามเคลียร์นะครับอย่างไรก็ตามโลกทั้งใบ ก็จะเป็นของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักได้แน่นอนครับจะมีความมั่นคงนะครับบางช่วงวางเวลาก็มีความเป็นโรแมนติกที่ดีมี ความรักที่ชุ่มฉ่ำดูดดื่มมีความมั่นคงบางทีก็จะมีการเดินทางไปเที่ยว ด้วยกันนะครับถ้าพอมีเงินมีทองขึ้นมานะครับก็ใช้จ่ายไปเที่ยวทั้งในประเทศบางคู่ก็อาจจะไปเที่ยวถึงต่างประเทศเพื่อสร้างความเบิกบานใจให้เกิดขึ้นเรียกว่าถ้าที่ผ่านมาในช่วง3 เดือนก่อนนั้นอาจจะไม่ค่อยมีอะไรดีๆนักนะครับก็มาเติมพลังกันในไตรมาสนี้นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการดูแลเอาใจใส่ให้เกิดความอบอุ่นมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ที่ให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับก็เรียกว่ามอบความรู้สึกดีๆที่ทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นของคู่รักคู่สัมพันธ์ในไตรมาสนี้นะครับส่วนคนที่โสดนะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วง ไตรมาสนี้คนที่ถ้าว่า บางคนก็จะมีผ่านความรู้สึกที่ผิดหวังมาก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับบางคนก็ยังไม่เปิดเส้นทางของ ความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีความคิดย้อนแย้งอยู่นะครับว่าที่เจอมานั้นก็ทำให้มีความลังเลในความรักความสัมพันธ์ว่าตกลงมีรักดีหรือไม่ดีนะครับก็ทำให้ยังลังเลอยู่นะครับบางคนก็จะมีโอกาสด้วยนะครับในการที่จะได้ไปพบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้ที่มีเข้ามานะครับและก็ต้องระมัดระวังด้วยคนโสดในช่วงไตรมาสนี้นะครับถ้าเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเจอคนที่ไม้ ไม่จริง พ่อไม้แม่ไม้ที่ไม่ได้เป็นจริงๆที่อาจจะเป็นคนที่ยังมีเจ้าของคาราคาซังอยู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ไปเจอรักที่เขามีเจ้าของครอบครองอยู่ซึ่งอาจจะส่งผล ให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ไปสู่ทิศทางที่ดีนักนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยในหัวใจเรานะครับก่อนที่จะมอบ ใจให้กับผู้หนึ่งผู้ใดก็ต้องดูความเรียบร้อยก่อนนะครับความเป็นไปอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์จะได้ไม่เจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในทีหลังนะครับ นี่ก็คือ การงานการเงินและก็ความรักของชาวปีมะแมในไตรมาสที่3นี้นะครับก็ โดยพอประมาณนี้นะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนนะครับอย่างไรก็ชาวปีมะแมนั้นก็พลิกสถานการณ์จากที่ไตรมาสที่ผ่านมาถ้าไม่ดีถ้าแย่นะครับก็จะพลิกสถานการณ์ให้เป็นหน้ามือเป็น เรียกว่าพลิกสถานการณ์จากอีกด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับจากที่แย่ก็มาเป็นสิ่งที่ดีก็มานะครับก็ขอให้ชาวปีมะแมมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ